ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับผม มาดูวิธีการคัดแยก พ่อแม่พันธุ์ออกนะครับผมจากไข่นะครับผมแล้วก็ จากการเพาะของอันนี้ปลาหมอตัวเมียเป็นปลาหมอใบโพสุราษฎร์นะครับผม ส่วน ตัวผู้นะครับผมเป็นชุมพรนะครับผมเรามาไขว้กันนะครับผม วันนี้ก็มาดูวิธีการคัดแยกไข่นะครับผมการล้างไข่นะครับผมแล้วก็การคัดแยกไข่นะครับผม เพื่อให้อัตราการติดของไข่นะครับ ดีขึ้นนะครับผม ถ้าท่านใดมีออกซิเจนนะครับผม ก็ใช้ออกซิเจนเลย แต่ของผมก็คือผม ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่ฟาร์มนะครับผม ส่วนของผมมันจะปล่อยแบบบุฟเฟ่เลยครับผมปลาหมอไม่ค่อยต้องใช้ออกซิเจนนะครับผม แต่ถ้าปลาช่อนต้องใช้นะครับผม วันนี้เรามาดูวิธีการ คัดแยกไข่นะครับผม ไข่ปลาหมอชุมพรนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม ดูว่าจะไข่เยอะขนาดไหนนะผมเช้าวันนี้นะครับผมเราเพาะเมื่อวานนะผม โอ้เต็มเลยครับผม นี่นะครับ นี่คือไข่ปลาหมอล้วนๆเลยนะครับผม ไข่เขาจะออกสีขาวๆนะครับผม อันนี้เพิ่งจะไข่ใหม่นะผม ข้างๆนี่เดี๋ยวเราเอาน้ำลดราดลงได้นะผม เพราะตอนนี้เขาจะแย่งกันแหละตัวผู้กับตัวเมียนะผม แล้วก็ปลดล็อกเลย ดูเลยครับ นี่นะผม เห็นไหมครับ อย่างเยอะครับผม คือทุกถังครับ เยอะเยอะหมดเลย นี่เห็นไหม คือเช้าวันใหม่ครับ เขาจะไข่เยอะมากเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ ข้างๆนี่เขาตวัดนะครับผม คือเขากัดกันนะครับผม ก็ต้องรีบนะผมเช้ามานี่ต้องรีบเร่งเลย เพื่อจะเอาน้ำราดลงนะครับผม เพื่อไม่ให้ไข่เสียหายนะครับผมนี่นะครับ แต่ค่อนข้างติดดีนะครับผม เพราะว่า ปลาค่อนข้างพร้อมนะผม นี่นะครับผม เห็นไหม ไข่เยอะทุกตัวแล้วครับผม อันนี้น่าจะเพิ่งเริ่มไข่นะผมอันนี้ ยังไข่ไม่สุดนะครับผมอันนี้ไข่สุดแล้ว ทะเลาะกันแล้ว นี่นะครับผม เห็นไหมครับผม ครับผม อันนี้ก็เพิ่งเริ่มนะครับผมเพิ่งเริ่มไข่ คือตอนนี้ค่อนข้างไข่ครบทุกคู่แล้วครับผม แต่ว่า เริ่มไข่น้อยบ้างไข่เยอะบ้างนะครับผมนี่นะครับ เราก็จะเริ่มค่อยๆตักออกก่อนนะครับผมไอ้ที่ไข่เยอะๆเนี่ยฮะเนี่ยครับไข่เยอะนะครับผม เพราะตอนนี้มันเพิ่งจะได้ไม่กี่ชั่วโมงนะผม8 ชั่วโมงเขาจะมีเวลาไข่ทั้งหมด16 ชั่วโมงนะผม เรามาคัดแยกเฉพาะที่เยอะๆก่อนนะผม มาวิธีการทำเหมือนเดิมครับผม ทำเหมือนเดิมทุกประการเลย อันนี้นะครับเขายังไข่ไม่เยอะนะแต่ว่า เรากลัวไข่จะเสียหายนะผมวิธีการทำนะผมก็คือเอานี่นะครับ แล้วก็ตักน้ำเลยตักน้ำด้านนอกก็ได้ด้านในก็ได้ ครับ แล้วก็ลดลาดนะครับราดข้างๆเพื่อให้ไข่เขาลงนะครับผมอย่าไปเขี่ยนะผม อย่าไปเขี่ยหรือไปทำอะไรทั้งสิ้นนะจะทำให้ไข่เสียหายได้นะผม โอเค แล้วก็ เราก็จะแยกไข่ชุดแรกนะครับออกมาก่อน แยกไข่ชุดแรกเนี่ยออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปหว่านไข่ที่บ่อก่อนเลยบ่อเดียวกับปลาช่อนนะครับผมเพราะว่าของผมมันเป็นระบบบุฟเฟ่ครับผมไม่ได้ซีเรียสจะติดมากติดน้อย แต่ถ้าท่านใดอยากจะติดแบบ 100% หรือว่า 90% นะครับให้ ทำตามคำแนะนำเลยครับผมก็คือ นี่ยังไม่ไข่เลย ก็คือต้อง ออกซิเจนนะครับผมออกซิเจนเท่านั้น ติดดีแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะติดไม่ดี น้ำเดิมนี่ ทำแบบนี้ทุกถังเลยนะครับผม โอเคนะผมขอเวลาทำแบบนี้นะครับทุกถังก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาช้อนไข่พร้อมๆกันนะครับผมครับ เหมือนเดิมนะผมกรรมวิธี การช้อนไข่นะผม ภาชนะช้อนไข่นะผมก็ต้องมีแต่เป็นตะแกรงรูเล็กนะผมเพื่อไม่ให้ ออกมาได้นะผมนี่ฮะไข่สวยมากนะผม แต่วันนี้อุปสรรคของผมก็คือที่จะไปหว่านไข่เนี่ยคือฝนอีกแล้วนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย ถ้าหว่านไข่แล้วเจอฝนอันตรายมากครับผมเพราะว่าอากาศปิดนะครับผม ทุกอย่างนะครับแม้แต่เป็นกบเป็นปลานะครับผมที่เพาะในฤดูอากาศ ไม่สมบูรณ์นะผมก็จะเป็นแบบนี้นะผม ก็จะเสี่ยงกันหน่อยนะผม ตะแกรงต้องรูเล็กนะครับผมเพื่อไม่ให้ไข่ร่วงหล่นนะครับผม โอเค เฉพาะแม่หนึ่งก็เหลือเฟือนะครับ รอบนี้ พอเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรเผื่อปลาช่อน มีน้อยก็ ถัวกันไปครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาแยกแม่พันธุ์ออกนะผมเพื่อจะ เราจะใช้ถังนะผมถังหนึ่งนะครับผม เพื่อจะใส่ไข่นะผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็จะทำอย่างนี้นะผมทุกๆถังไปนะผมเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้ในกระป๋องไว้ เสร็จแล้วก็หาภาชนะใหญ่ๆนะผมเพื่อจะใส่ไข่นะผม แล้วก็ถ้าแม่พันธุ์ตัวไหนนะผมที่ยังไข่ไม่หมดก็ปล่อยให้เขาไข่นะผมแล้วก็ตักไข่เฉพาะที่เราจะใช้นะครับออกนะครับผม โอเคครับผมทำอย่างนี้ทุกอันนะผมตอนนี้ฝนตกแล้วโอเคครับผมผมก็จะสาธิตให้ดูแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอ่างหน้าเรื่อยๆกันเลยนะครับผม การช้อนนะผมการช้อนไข่นะผม ครับผมการช้อนไข่นะผมก็อย่าลืมล้างไข่ทุกครั้งนะผมที่เอาไปไว้ รวมกันนะผม เสร็จแล้วไอ้ในที่เขายังไข่น้อยครับเราดูปริมาณแม่พันธุ์นะผม ถ้าเราคิดว่าเขายังไข่ไม่หมดนะไม่ต้องแยกแม่พันธุ์นะผมเดี๋ยวเขาจะไปไข่ทิ้งในอ่างนะผม นี่นะผม แล้วก็จะมาล้างไข่ก่อนนะล้างคราบมันออกนะครับ เสร็จแล้วค่อยไปใส่ในนี้รวมกัน นี่ถือว่าไข่เร็วนะผมประมาณ8 ชั่วโมงครับที่ฉีดมา ถือว่าไวอ่ะ ไม่ใช่8เลยนะ10 กว่าแล้ว10 กว่าชั่วโมงถูกแล้ว10 ชั่วโมงได้ฮะ โอเคครับผมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบทุกอ่างนะครับผม เห็นไหมครับนี่แค่2 แม่นะครับผม2 แม่3 แม่1 แม่2 แม่3 แม่นะครับผม นี่แค่3 แม่นะครับแน่นแล้ว ทุกกุลของน้ำเลยนะครับผม โอเคครับผม ขอเวลาทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับช้าไม่ได้นะครับผม ครับผมแม่ไหนที่ไข่เยอะนะครับดูสังเกตนะครับผมตักทีหนึ่งได้โคตรเยอะนะ นี่นะฮะ เยอะมากครับผม ถ้าท่านใดมีออกซิเจนนะครับผมหรือว่ามีเวลาที่ทำอยู่บ้านนะผม ก็จะติดตัวดีมากนะผม นี่นะก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับทุกบ่อนะครับผม เนี่ยต่อหนึ่งแม่นะครับผมไข่เยอะมากนี่ยังไม่ได้รวมข้างล่างนะครับผม ถ้าแบบนี้นะผมสามารถแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าพอไข่หมดแน่นอนครับผม โอเคครับผมทำไปเรื่อยๆครับผม เราได้คัดแยกไข่ปลานะผมทั้งหมดนะผมมาไว้ในนี้นะครับผม เราจะสังเกตนะผมจะมีคราบมันๆขาวๆนะผมเดี๋ยวเราจะล้างไข่อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วเราจะเอาไปหว่านที่บ่อนะผม พอจากบ้านเดินทางไปที่บ่อนะประมาณ5 กิโลนะ 4-5 กิโลนะครับต้องเดินทางพักหนึ่งครับผมถึงจะถึง ตอนนี้เขาก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่า ปฏิสนธินะผมเนี่ยมันจะติดเหลืองๆเหลืองแดงๆดำๆนะผม คือเขาพร้อมที่จะเป็นตัวนะผมเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะผม ก่อนที่ไข่จะเสียนะผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูที่บ่อเลยนะผม ส่วนที่เหลือนะครับผมยังไข่ เขายังไข่น้อยนะผมปล่อยให้เขาไข่นะผมยังไม่ครบ16ชั่วโมงนะครับผมเหลืออีกตั้ง4ชั่วโมงนะผม ให้เขาไข่เพิ่มไปนะครับผมแล้วค่อยมาตักช้อนอีกรอบนึงนะครับผม โอเคครับผมไปดูที่บ่อเลยครับผม มาครับผม จะพาหว่านไข่ ปลาหมอนะครับผมปลาหมอยักษ์นะครับผมปลาหมอชุมพรนะครับผม ผสมใบโพสุราษฎร์นะครับผม บ่อนี้นะครับผมแล้วก็ผมเน้นย้ำนะผมว่า ถ้าท่านใดมีออกซิเจนนะผมหรือว่ามีเวลาอยู่บ้านนะผมให้ใช้ออกซิเจนนะผมจะอัตราการติด จะอยู่ประมาณเหนือกว่าที่ผมทำนี่ประมาณ 80% เลยเพราะว่า อย่างถ้าปลาหมอเนี่ยไม่เป็นไรครับผมปลาหมอนี่สามารถ หว่านได้เลย หว่านได้นะผมโอเคครับผมไปหว่านไข่กันครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อยๆนะผม